ครับพี่น้องเฮาครับมื้อนี้โชคดีหลายครับ มาอยู่กับสวนทุเรียนของทางอำเภอภูกระดึงสวนของคุณแม่ช่วยเนาะครับมื้อนี้ก็สิมาสอถามเล่าวิธีการปลูกจังไดจังเฮ็ดให้ทุเรียนมันงามแล้วก็ดกแห้งเนาะครับปลูกได้ในภาคอีสานของเฮาสวัสดีแม่ช่วยเนาะครับผมเจ้าของสวนทุเรียนอยู่ทางอำเภอภูกระดึงเฮานี่แหละครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแม่ช่วยมื้อนี้อยากให้มาเว้าประสบการณ์ให้พี่ให้น้องเฮาฟังผู้ที่อยากสนใจอยากปลูกทุเรียนอยู่เป็นจังไดเนาะครับว่ามันปลูกยากปลูกง่ายจังไดครับต้นกล้าน้อยๆมาแล้วเฮาได้มาแล้วเนี่ยควรจะเฮ็ดหยังกับมันก่อน
อันอันนี้ไว้ก่อนซ้ำอันที่เอามาอย่างก่อนมา
เลี้ยง
มาเลี้ยงไว้ก่อนค่ะ เอามาเลี้ยงไว้น้อยนึงเพราะมันซืนมันบ่เพราะว่าเอามาแตะไกลเด้หมู่นี่เอามาเลี้ยงไว้เดี๋ยวประมาณจักสิบกว่ามื้อนี่ล่ะ
มันซึนเฮาก็เอาลงดิน การเตรียมดินเตรียมจังไดแม่
ก็ขุดธรรมดาเฮานี่ล่ะขุดธรรมดาเฮาก็เอาลงก็ให้มันพ้นคานี่คือเพิ่นว่าเฮาก็เบิ่งในตามเพิ่นล่ะเนาะเฮาก็บ่เคยเฮ็ด
อัน ตัวพ่นคืออิหยังพ่นนี่
พ่นจากดิน
พ้นจากอันที่มันเป็นเบ้ามันนะโพ้นมันนะพ้นจากก็มันมีถุงยางมันบ่บ่ให้มิดเด้
โอ้
บ่ให้กลบเบิด
บ่ให้กบเบิดจงไว้คานจักนิ้วสองนิ้วไปจังซี่อันหมู่นี่แม่ปลูกพฤษภาวันที่หนึ่งเลยเนี่ย
อืม เฮาเฮากดหลุมจั่งใดเฮาใส่อิหยังตอนเริ่มปลูกครั้งแรกนี่
บ่ได้ใส่
อืมบ่ใส่หยังเลย
ค่ะ
แต่ว่าพอผ่านไปจักมื้อจั่งใส่ขี้ไก่
กับกะว่ามันติดเฮาก็ใส่หน่อยๆใส่ขี้ไก่ห้อยไก่ไก่ต้นมันใส่อันละกรอบสองกรอบ
ขี้ไก่ก็คือขี้ไก่ฟาร์มเฮานี่ล่ะแม่นบ่ขี้ไก่บ้านเฮาหรือไปได้มาแต่ไสขี้ไก่อัดเม็ดบัด
ขี้ไก่เม็ด เอามาแต่สกลสกลนคร
ครับ มันดีจั่งใดขี้ไก่อัดเม็ดกับขี้ไก่ทั่วๆไปพื้นบ้านเฮานี่
เสียขาหยังอัดอย่างดีแล้วเนาะเฮาก็มาห้อยเลาะต้นมันกะว่ามันใหญ่ขึ้นได้นี่เฮาก็เอาปุ๋ยธรรมดาเฮานี่ล่ะ
สูตรใดแม่ปุ๋ยธรรมดาบัดนี้เฮาสิเพิ่มปุ๋ยนี่เป็นสูตรสูตรแรกที่ใส่สูตรสิบห้าสูตรเสมอ
สูตรสิบห้า
แต่ว่าปุ๋ยนี่ใส่ขี้ไก่ที่แบบอัดเม็ดโรงงาน
ก็บ่ได้ใส่ดูเด้ยะ
ปีหนึ่งนี่ใส่จักเที่ย
สองเที่ยน้อยๆเฮาก็ใส่อันละซ้อนสองซ้อนเฮานี่ล่ะบ่ได้ใส่หลายเด้
เออ พอหล่อๆมันห่างจากโคนต้นปานใด
เพราะเราเลาะ ก็ส่งผมมันแล้วก็ห่างส่งผมมัน
อืมครับ
ก็ซุมื้อก็ใส่พุ่นเด้บ่แม่นว่าสิใส่เนี่ยนี่เด้ก็แม่ใส่ใหญ่ขึ้นมาแม่ใส่ขี้อ้อย
อันตอนเริ่มปลูกใหม่ๆได้คุ้มคุ้มสะแลนคุ้มหยังให้เราบ่
บ่เพิ่นของแม่นี่แม่คุ้มมุ้ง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 มาเลย
เป็น มุงเลย อ๋อมุงมุงสะแลนสะแลนนี่ใส่เบอร์เบอร์ดำเบอร์เจ็ดสิบอะเนาะความหนาเจ็ดปี
แม่นธรรมดา
คุ้มคุ้มไปจักปี
ความมันก็ดุสะแลนมันพามันโตฮอดสะแลนแล้วก็เฮาก็เอาออกโลดแล้วบ่พอปีเด้
แล้วบัดนี้พอเข้าหน้าแล้งในการปลูกปีแรกอะแม่จัดการระบบน้ำจั่งใดปลูกปีแรกเลยนี่
โอ้ก็ใส่สายน้ำใต้ดินใส่แล่นสายน้ำให้มันได้ก็
ตั้งแต่ปลูก
ก็เริ่มแรกเลยที่แรก
ต้องมีน้ำ
แมนถ้าน้ำบ่มีแหละเศร้าเลย
แม่แล้วอุปสรรคปัญหาอื่นพ้อบ่อย่างพวกโรคอิหยังที่เกิดขึ้นกับมันมีการสังเกตจั่งใดพฤติกรรมใบไม้ต้นไม้เนี่ย มันมันมันมีโรคมีหยังมากินมันบ่ช่วงปลูกไปมีแมงมาแทะมาเล็มมันบ่หาจั่งใดครับ
มีค่ะมี แก้ปัญหาจะได้เขาก็เอาสารยาเคมีเขานี่แล้วมาฉีดอ่ะ
อืมสังเกตจากหยังจั่งสิฉีด มันเกิดหยังขึ้น
มวยมันก็กิน
มีรอยกิน
กินจังซี่แล้วแมงอีหยังบ้านเฮาเอิ้นแมงอันสร้างงอบมาแมงสร้างงอบกินใบ
แมงหยัง อืมเป็นตัวทรงใดฮึ
แมงอันแมงกอกตัวลายๆน่ะกัดงาเนี่ย
โอ้ ปั๊บเฮากับโพนเลยมันบ่ครับ
คันเฮาเห็นเฮาก็โพน
ร้อยกินนี่เฮาต้องรู้แล้วว่ามีแมลงเข้าพื้นที่แต่สังเกตบางช่วงใดที่มันจะมากินช่วงแม่ยังพวกนี้
แม่นค่ะ ช่วงฝนตกตกใหม่ๆ
หน้าฝน ใหม่ๆ
เออเดือนห้าเดือนหกฝนตกใหม่ๆมันสิชอบมากิน
เราบำรุงทางใบแนวอื่นบ่ตั้งแต่ปลูกมานี่
กับ บำค่ะบำรุงอยู่กับฮอร์โมนธรรมดาเฮานี่ล่ะอย่าว่าย้ายฉีดเถอะปีนึงย้ายสิฉีดอยู่ดอกจักเทื่อนึงปลูกแค่แรกนี่เก้าสิบกว่าต้น
อืม รอดเบิดบ่
บ่บ่รอดตายอยู่ต้นสิงามเฮ็ดจังได๋ก็งามบ่เฮ็ดหยังก็งามห่างงอมันตัดออกคือเขาวานล่ะอันนี้นี่สี่ปีเริ่มเป็นหน่วยปีนี้แต่ว่าบ่ติด
อืม เริ่ม ปีที่สี่ โอ้ปีนี้มันแหลกเริ่มแรกคือต้นไหน
ต้นต้นนั่นหนึ่งสอง
ครับ อืมกับต้นนี้โอ้สูงพอสมควร
สามสี่ ห้าเนี่ยห้าต้น
นะครับปื๊ดโถ
อันนี้หน่วยเขาก็เอาไปเบิดแล้วเนี่ย
ครับท่อน้ำนี่ตั้งแต่เริ่มปลูกมันบ่ท่อน้ำซุ่มนี่เรียกใหม่
จ้า อันนี้จะเริ่มปลูก
โอ้ใส่แบบนี้หัวเดียวเลยนี่ติ
เฮ็ดไหมนี่
โอ
อันในดินก็มีทั้งดินย้ำนั่นก็ทั้งดินก็ใส่
้ โอ้
ฟังพุ่นจะไปเบิ่งฟังนี่
เสริมเอา อันแล่นท่อหยังอยู่ใต้ดินนี่ท่อพี่อี
พ่อพี่อีค่ะ
โอ้แล่นท่อพี่อีแล้วก็เสียบ
อันนี้ระบบน้ำหยดซื้อๆแต่ปลูกที่แรกหน่วยนี่พุ่นสองสามหน่วยอยู่
โอ้ โอ้ เป็นปูน่ะโอ้หลายต้นนี่เห็นปูน่ะ ครับเก็บขายซุมือวันทอช่วงนี้
ขายซุมือ
ครับเออเนาะเนาะเนาะ
จนว่าอี
ทุเรียนภูกระดึงเฮา
บ่มีบ่มีบักทั่วเลี้ยนจะขายพู้นแล้ว
อืม ครับ โอ้มื้อนี้จะได้ก็ขอบคุณแม่สวยหลายมาให้แนวทางการปลูกสำหรับผู้ที่สนใจ อยากปลูกทุเรียนเนาะครับเพราะมันปลูกได้มันบ่
ปลูกได้
แม่ว่าอีสานเฮาปลูกทุเรียนเป็นจังไดคิดว่ารอด แน่นอน
รอดคนก็ว่าเอาย้ายจงคือปลูกได้ได้ปลูกได้ก็ได้กินได้ขายเด้ห่วยคันมันเป็นหน่วยมันก็ไปทางไหนไปฟังไหน
ครับโอ้ไปไปมันเบิดแล้วแม่ที่สวนของแม่นี่มีหมองงามอยู่บ่
บัวเลี้ยวสวนข่อยไปพุ่น
ป้าดฟังนี่ก็เป็นหมักเงาะที่แม่ เอามาปลูกพร้อมกันบ่นี่
แม่นปลูกปีเดียวกัน
แม่ปีเดียวกันเป็นเงาะโรงเรียน
แม่นงอโรงเรียนเนี่ย
นั่นหังว่าตัว
ปีนี้ปีนี้หน่วยว่าใหญ่มันแรงหลาย
โอ
ทุก้ปีนี่ลากดินเลยเด้
ครับอยู่นี่อยู่นี่โลจักบาทอยู่นี่สวนเฮาจักบาทนี่โลนี่
มางอข่อย สามโลร้อย
ง่ายนี่แหละพี่น้องเอ้ยภูกระดึงเฮา
เขาเขาเจ้าหอดบ่อนี่ได้เขาเจ้าทั้งกินทั้งเก็บนะเขาแบบว่าบ่เขาไม่ได้เก็บให้
ครับ สุดยอดอีดีเนาะครับมื้อนี้
เจ้าอยากกินกินเลย เจ้ากินอิ่มแล้วเจ้าจังเก็บ
อืม <laughs> ตอนระวังเงาะเริ่มบางแล้วล่ะคือคิดว่าสิเบิดแล้ว สิเบิดแล้วนะครับปีนี้มันมันสภาพอากาศมันแรงมันบ่
แม่น แม่นแม่นค่ะ
สู้ปีเป็นจังไดดกคักบ่แม่
ดกคักค่ะทุกปีดกคักมักเงาะ
นี่คือออกไม่ก็มีบัดนี้เอา
มันมันหลายรุ่นเด้มันถือคนมันก็จะออกไป้
มึงดู โอ ออกไม่ก็มีครับผมพุ่นน่ะ อืมออกไม่ออกเรื่อยเนาะ หักหลายพุ่นน่ะสะออนบ่ครับ
มันจะได้เอาอันเสียกผูกดึงไว้เพราะ
ปา ด มื้อนี้นี่นี่ก็หลักฐานหลักฐานแม่
เออ
อันหลักฐานการขาย <laughs> ขายไปแล้วมึงดู สะอ่อนเนาะต้นนี้นี่โลจักบาททุเรียนโลจักบาทจะขายอยู่สวนเฮานี่
ทุเรียนขายจะกลับให้ร้อยห้าสิบบาท
บู๊ยพุ่นน่ะ
ร้อยห้า
แสดงว่าต้นนี้จักหน่วยเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ต้นนี้เจ็ดแปดเก้าสิบหน่วย
สิบหน่วยเป็นเงินเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่ต้นนี้น่าจะคาดว่านี่
ถ้าลูกแต่หลายบาท
เนาะมันหลายพันอยู่เนาะ
ไม่กิโลกิโล
มันโลละ
เอ อ
ร้อยเนาะโลหนึ่งบ่ต่ำกว่าสามโลเด้
มูนี่มูนี่ติดลูกเบิดต้นนี้เขาปิดไปมือเท่านี่เบิด
ม
พอดีเลยีเนี่ย
แห่งคัก
ร้อยกว่าหน่วยต้นนี้ร้อยก้ว่าหน่วยพุ่น
โอ
เนี่ย
คักเอ้ย
แล้วว่าเพียงนี่เขาเอาไปมือเศร้าเนี่ย
เขาเอาไปคักเอาไปเนี่ย
เอาไปมือเศร้ามานี่สิออกดอกอีกแล้วเด้อค่ะ
ครับกำลังออกอีกอืม
คันฉันฉีดฮอร์โมนนี่ฉีดยาฆ่าแมลงให้เรานี่แล้วก็สิออกดอกอีกแล้ว
ครับ เคยเคยมีรุ่นตัวมาอีกบ่เคยมีสอนรุ่นบ่
มีเคยค่ะอยู่บ้านใหญ่นี่กินเบิดปี
อืม
อยู่บ้านใหญ่ก่อนมีมีสองต้น
อืม
ได้กินต้นพูดเลยได้จังมาปลูกต้นนี้
ออก โอ้ทุเรียนนี่มันบ่ได้จำเป็นว่าต้องออกเที่ยเดียว
แมน
อืมซ้อนรุ่นก็มี
ซ่อนรุ่นฉันกินซี่ซี่เดือนฉันกินเท่านึง
แม่บัดนี้หลังจากมันเป็นหน่วยแบบนี้แล้วหลังจากเก็บพันธุ์แล้วเขาสิใส่หยังบำรุงมันเนี่ย
ใส่ปุ๋ยแล้ว
ต่อมา อ่าบ่ได้ใส่ขี้ไก่แล้วมันบ่ช่วงใหญ่แบบนี้แล้วนี่
บอ บอใส่ บัดนี้ฉันขี้ข้านไปหาขี้ไก่แล้วฉันก็สิใส่ปุ๋ยเคมี
ครับ
สูตรมัน นี่ตัวสูตรหกสามสาม
อืมใส่หยังก็หก
หกสามสาม
หกสามสาม
อืมเพราะหยังคือจังเป็นสูตรนั่นเพราะมันเล็งเล็งหน่วยแม่นบ่
เพราะว่าให้มันสวยให้ต้นมันงาม
อืมครับแต่ว่าทางใบบำรุงไปไปคือกันนี่ล่ะติ
บำรุงฮอร์โมนบำรุง
ฮอร์โมนฮอร์โมนเนี่ย โอ้ยสะอ่อนหลาย
ปีนึงก็ จะมาเบิ่งพวงนี่ตีล่ะ
สะอ่อนหลาย <laughs> เดี๋ยวนะ
ร้อนเลย
ฟ้าโทรมาเบิ่งทุเรียนต้นนี้พี่น้อง ปื๊ดครับผม สะอ่อนคักเนาะ
ถ้าเขาเจ้าตัดไปเลยได้นะลูกนึงแล้วนะ
โอ้สะอ่อน
อ่าจ้ะ
อันนั้นก็ตัดมือตัดเมื่อวานนี่ลูกนึงมือนี่ไปอีกลูกนึงเขาเอาไปสามลูกแล้ว
สะอ่อนแห้ง ครับอ
เออื
ม
ก็ย้อนพี่คนนั้นว่านั่นของเราใกล้สิเบิดแล้วว่าซั่น
ใกล้สิเบิดแล้วเนี่ย
เออ
อืมครับงามเถี่ยงามว่าโอ้บรรยากาศสดใส
ได้เลือกของเราก็บ่
ทุกปีไหมเนาะ
รื่นเริงใจวิวงาม